สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ เรื่องเมาเราสี่ผมอิทธิพลปิ่นทิพย์ครับ
เรื่องเมาเราสี่ ดิฉันสุจิรากันทราพิทักษ์ค่ะ
ดิฉันสรุดาแดงตะค่ะ
และดิฉันดารุณีฤทธินอกค่ะ
กับในนามพวกเราดีเจน้ำตาลครับ
ดีเจน้ำเตยค่ะ
ดีเจน้ำหนิงค่ะ
ดีเจน้ำหนึ่งค่ะ
เอ๊ะดีเจน้ำเตยวันนี้แต่งตัวทำไม
ว่าไงคะ
มาในแนวสีแดงจังเลย
อ๋อ วันนี้เรามาในโทนสีแดงนะคะ ไม่ได้มาประท้วง ประท้วงหรือเปล่านี่ ประท้วงอะไร
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยค่ะ
ไม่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  ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกับการประท้วงอะไร
เป็นเทศกาลอะไรครับดีเจน้ำหนิง
เป็นเทศกาล Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
วันคริสต์มาสส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะทางรายการของเราก็ส่งความสุขให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย
ค่ะ ส่งท้ายแฟนเก่าด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอาโอ้ไม่มีแฟนเก่าให้ส่งท้ายอะค่ะ
ดีเจน้ำเตยจะส่งท้ายแฟนเก่าแล้วก็จะต้อนรับแฟนใหม่
ต้อนรับแฟนใหม่ค่ะ แต่ว่าไม่มีแฟนเก่าให้ส่ง
ต้อนรับแฟนใหม่
คืนนี้ไปหาเลยนะคะ คืนนี้
โอ้โหเลิศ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 
อ๋อ ต้องหาคืนนี้เลยเหรอคะ
อ่ะเข้ารายการของเราเถอะ วันนี้ดีเจน้ำหนิงมาเสนอในหัวข้อข่าว
ค่ะวันนี้นะคะดีเจน้ำหนิงจะมาเสนอในหัวข้อข่าวอานิสงส์บอลโลกดันทีวีดิจิตอลโต ห้างเร่งกระตุ้นยอดขายนะคะ แล้วช่วงต่อไปมาพบกันค่ะ
ครับ ติดตามฟังรายละเอียดข่าวได้ในช่วงต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสรุดาแดงตะ วันนี้จะมารายงานข่าวในหัวข้อข่าวอานิสงส์บอลโลกดันทีวีดิจิตอลโต ห้างเร่งกระตุ้นยอดขาย เดอะมอลล์กรุ๊ปดิจิตอลเดินช้าตลาดทีวีปีนี้หืดจับ รอลุ้นปีหน้าหวังโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝันช่วงบอลโลกเฟื่องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผยลูกค้าจ่อคิวซื้อแน่ ราคาสูสีกับทีวีทั่วไป ด้านผู้ผลิตได้เฮมูลค่าเพิ่มทะลุ สามหมื่น ล้านบาท ส่วนสถานปั้นบุคลากรลุยเต็มสูบ โชว์เคสคอนเทนต์ สามหมื่น ชั่วโมงต่อวัน
นายจักรกฤษณ์ กีรติโชคชัยกุล ผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสบริหารสินค้า เพาเวอร์มอลล์ บริษัท เดอะมอลล์ กรุ๊ป จำกัด เปิดเผยว่า ภาพรวมตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทย มูลค่า สองแสนล้านบาทในปีนี้ มีอัตราการเติบโต เก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักมาจากกลุ่มสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แต่ในปีนี้กลุ่มสินค้าบางกลุ่มมีการชะลอตัวลงไป อาทิ ทีวี กล้องถ่ายภาพ และโน้ตบุ๊ก โดยเฉพาะกลุ่มทีวี ซึ่งผู้บริโภครอการตัดสินใจทีวีดิจิตอลมาตั้งแต่ต้นปี ส่งผลให้การตลาดติดลบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พาวเวอร์มอลล์ติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากความชัดเจนของภาครัฐ และการเริ่มวางตลาดของผู้ผลิตสินค้า หก แบรนด์มาตั้งแต่เดือนกันยายน ทำให้ตลาดเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ปัจจุบันสัดส่วนการซื้อทีวีของลูกค้าในพาวเวอร์มอลล์อยู่ที่กลุ่มของทีวีดิจิตอลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม จากการชะลอตัวของตลาดทีวีตั้งแต่ต้นปีจะส่งผลให้ภาพรวมของตลาดทีวีทั้งปีนี้ยังคงติดลบ อีกปัจจัยที่จะส่งผลต่อตลาดทีวีอย่างมากในปีหน้าคือ การแข่งขันฟุตบอลโลกในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะส่งผลต่อการเติบโตของตลาดทีวีดิจิตอลราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขัน และเพื่อเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อของลูกค้าในช่วงปลายปี พาวเวอร์มอลล์ได้จัดรายการแบงค็อก อิเล็กทรอนิกส์ สองพันสิบสี่ ขึ้น ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแค และเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ของเรานะครับก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็กลับบ้านเดินทางโดยปลอดภัยและก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสุจิรากันทราพิทักษ์ค่ะ
ดิฉันสรุดาแดงตาค่ะ
ดิฉัน ดารุณี ฤทธินอกค่ะ
และผมนายพลปินทิพย์กับรายการเรื่องเมาเราสี่วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
เรื่องเมาเราสี่
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
Jingle bell jingle bell jingle all the way ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเหลือง
เขาขาวต้องรอตรงนั้นเนาะตามคนรอถึงใจ
ต้องแม่รอถึงใจ
พ่อแม่น้องคิด
ว่าแม่น้องเชียวหาใจ